ต้องบอกตามตรงนะครับว่าขณะเดียวกันหลายความเห็นของชาวยุโรปที่พูดถึงประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยเปรียบเสมือนมีสองโลกอยู่ในที่เดียว คือเขาก็พูดถึงกันนะครับว่ามีทั้งความทันสมัยระดับโลกในความเป็นเมืองใหญ่ แต่ก็ยังมีความที่เป็นปัญหาอยู่บ้างที่ปรากฏให้เห็น ซึ่งต่อไปนี้นะครับคือความเห็นของชาวต่างชาติครับที่ก็พูดกันอย่างตรงไปตรงมามาก เมื่อมาเห็นประเทศไทยของจริงเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนะครับ ติดตามไปทีละความเห็นกันเลยครับ อย่างในความเห็นหนึ่งครับเขาบอกว่า ฉันรักความสะดวกสบายของประเทศไทย ทุกอย่างหาได้ง่าย เปิด 24 ชั่วโมง อาหารอร่อยหลากหลาย คนไทยเป็นมิตรและอดทนต่อนักท่องเที่ยวมากกว่าหลาย ๆ ประเทศในยุโรปเสียอีก แต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าในส่วนนั้นไทยเหนือกว่ายุโรปจริง แต่ว่ามันยังมีเรื่องที่ต้องแก้ อย่างเช่น ระหว่างเมืองใหญ่กับชนบท คือพอไปเมืองอื่นๆ ก็จะไม่เจอเมืองที่เป็นได้แบบกรุงเทพเลย แต่ว่าหลาย ๆ ประเทศในยุโรป ถ้าคุณเจอกับเมืองที่พัฒนามากๆ มันจะมีเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ปรากฏให้เห็นกับการพัฒนาในระดับที่ไล่เลี่ยกันอยู่บ้าง แต่ในประเทศไทย ฉันไม่รู้สึกอย่างนั้นนะสิ แต่ยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าไม่ว่าจะไปส่วนไหนของไทย จะเจอทุกอย่างที่สะดวกสบายอย่างแท้จริง บริการที่เปิด 24 ชั่วโมงจะปรากฏให้เห็นได้มากกว่า โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยว ขณะที่ความเห็นอีกคนนะครับก็บอกว่า ผมคิดว่าหลาย ๆ คนยังติดภาพจำเก่า ๆ ของไทยอยู่นะ เช่นก็จะมองว่ามันร้อนหรือไม่ก็การจราจรวุ่นวายความสะอาดไม่ได้มีมากมาย ซึ่งบางอย่างก็ยังจริงอยู่บ้าง แต่สิ่งที่หลาย ๆ คนมองไม่เห็นก็คือ ความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างรวดเร็วมาก ๆ ของไทย ถ้าคุณเคยไปกรุงเทพเมื่อ 20 ปีก่อน และเปรียบเทียบกับณเวลานี้ ผมบอกได้เลยว่ามันต่างจาก 20 ปีก่อนของหลาย ๆ เมืองในยุโรปที่กลับมาอีกครั้งในปัจจุบันก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่กรุงเทพไม่ใช่อย่างนั้น กรุงเทพคือเมืองที่ทำให้คนรู้สึกว่าเปลี่ยนไวมาก ๆ ผมมองว่าประเทศแห่งนั้นน่ะมีโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างดีอยู่นะ ยกเว้นก็แต่ปัญหารถติด พวกเขามีระบบสุขภาพที่มีประสิทธิภาพสูงในแบบที่หลาย ๆ ประเทศในยุโรปไม่ได้ทำให้ทั่วถึงได้ขนาดนั้น ประเทศไทยอาจจะเหมือนยังไม่พัฒนา แต่จริง ๆ พวกเขาไปไกลกว่าเราหลายด้านอยู่นะ บางส่วนครับแสดงความเห็นว่า ประเทศไทยทุกคนใช้ QR code e-wallet หรือไม่ก็ Food Delivery เป็น แม้แต่คุณจะสังเกตเห็นคนขายผลไม้ข้างทาง พวกเขายังมีแอปพลิเคชันสำหรับรับเงินเลย ลองเทียบกับเยอรมนีก็ได้ที่บางร้านยังรับแค่เงินสดกันอยู่ ผมว่าประเทศไทยนั้นนำหน้าเราในเรื่องของการเข้าถึงเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันไปแล้ว ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ผมเคยไปเที่ยวไทยเมื่อ2 ปีก่อน ตอนนั้นผมคิดว่าจะไปทะเลอย่างเดียวเลย กินอาหารราคาถูกๆเข้าไว้ แล้วก็กลับไป แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องปรับมุมมองใหม่ เมืองใหญ่ของพวกเขาเป็นเมืองที่ทันสมัยกว่าที่ผมคิดไว้มาก มีรถไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริง และดีกว่าใต้ดินของบางเมืองในยุโรปด้วยซ้ำนะ ห้างใหญ่ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่คือระดับโลก บริการส่งอาหารที่เร็วและแม่นยำ อินเทอร์เน็ตก็เร็วด้วย และราคาถูกกว่าประเทศในแถบยุโรปหลายเท่า ผมคิดว่าพวกเขาไม่ได้ล้าหลังหรอก นี่คือการพัฒนาในแนวทางที่ต่างจากยุโรปมากๆ ขณะที่บางส่วนครับก็ให้ความเห็นโดยก็บอกว่า ไทยเนี่ยมีความเป็น hybrid city อย่างชัดเจน คือมีทั้งด้านที่ทันสมัยสุดๆ อย่างที่หลายๆคนได้บอกไป แต่ว่าด้านที่เป็นโบราณก็ยังอยู่ข้างๆกันนั่นแหละ คือไม่ได้ไปไหนเลย สิ่งที่น่าทึ่งคือคนไทยสามารถอยู่กับความขัดแย้งนั้น คือมันดูต่างกันมากนะ ที่ผมหมายถึงคือความทันสมัยตัดกับภาพความเป็นโบราณและอยู่ด้วยกันได้ ความยืดหยุ่นในด้านของวัฒนธรรมนี่แหละคือน่าศึกษา ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์มากๆ ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า แน่นอนว่าไทยนะมีเรื่องที่ยังต้องพัฒนาอยู่ ผมรู้สึกว่าระบบทางเดินเท้าในบางพื้นที่ อาจจะยังไม่เหมาะกับการเดินแต่ส่วนอื่นๆทำได้ดีมาก ระบบขนส่งสาธารณะครอบคลุมไปทั่วทั้งเมืองนั่นคือสิ่งที่ผมชอบนะ ถ้าให้พูดกันตามตรง เมืองในยุโรปหลายแห่งก็มีปัญหาคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่าจะมีปัญหาในแบบที่ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้น อย่างเช่นรถไฟขัดข้องบ่อย อันนี้คือหลายๆเมืองในยุโรปหรือถนนเก่าที่ไม่เรียบ แต่ว่าเมืองไทยถ้าเป็นเรื่องของรถไฟฟ้า ผมว่าพวกเขาจัดการดีกว่าหลายๆเมืองในยุโรปแล้วนะ โดยอีกคนนะครับก็พูดถึงความสะดวกสบายที่เป็น 24 ชั่วโมงที่มากกว่าด้วยเช่นกันนะครับ บอกว่า ประเทศไทยไม่ใช่แค่เมืองใหญ่แต่ทั่วประเทศเลย พวกเขาสามารถสร้างเมืองที่ไม่หลับไหลได้ ด้วยการที่มีร้านสะดวกซื้อเปิดตลอดเวลา มีของกินพร้อมตลอดทั้งวัน มีบริการที่สามารถส่งได้ ถึงช่วงเวลาดึกๆดื่นๆซึ่งหาได้ยากกว่าในยุโรปที่ส่วนใหญ่ห้างร้านร้านอาหารในปิดตั้งแต่หัวค่ำถ้าคุณรู้จักกับระบบโรงพยาบาลเอกชนในไทยนั้น สิ่งที่ผมเคยเห็นนะหลายๆคนบอกว่ามันเกินความคาดหมาย ในแง่ของคุณภาพและราคา ผมเคยปวดฟันและไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชน ได้รับบริการที่รวดเร็วในแบบที่ยุโรปประเทศไหนก็ทำไม่ได้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ทำให้คนอื่นๆเข้ามาแสดงความเห็นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ พูดถึงเรื่องของการเข้าถึงทางการแพทย์นะครับ ในมุมมองของนักท่องเที่ยวที่มาอยู่ไทยด้วยนะครับ อย่างในความเห็นนี้นะครับก็บอกว่าตอนแรก ฉันคิดว่าคงได้แค่มาตรฐานพอใช้แต่ในความเป็นจริง บริการน่าจะระดับเดียวกับยุโรปตะวันตกใต้เลย ทั้งการดูแลการให้ข้อมูลที่ครบถ้วนและความสะอาดของสถานพยาบาลทุกอย่างดีมาก และราคาถูกกว่าในอัมสเตอร์ดัมเกือบ 70% โอ้โห 70 เลยเหรอ สำหรับบริการแบบเดียวกันฉันคิดว่าประเทศไทยยังมีช่องว่างในระบบสาธารณสุขโดยรวมแต่ถ้าเป็นในภาคเอกชนนี่บอกได้เลยว่าก้าวหน้าและแข่งขันในระดับโลกได้แล้ว ความเห็นต่อมาอีกครับบอกว่า ผมคิดว่าสำหรับคนที่มาจากประเทศที่มีรัฐสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นอย่างเดนมาร์ก หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับการรักษาที่ฟรีและจ่ายน้อยมากๆ แต่ข้อเสียก็คือคุณอาจจะต้องรอหลายวันหรือหลายสัปดาห์กว่าจะได้เจอกับหมอเฉพาะทางในขณะที่เมืองไทยผมใช้ชีวิตอยู่ที่นี่และเห็นผู้คนผมได้รู้จักกับคนไทยคือถ้าคุณมีเงินคุณสามารถนัดพบแพทย์เฉพาะทางได้ภายในวันเดียวเลยใช่ คุณอ่านไม่ผิดหรอกภายในวันเดียวนี่แหละ นี่คือสิ่งที่เหนือกว่าในมุมของความเร็วและความยืดหยุ่น ผมไม่คิดแล้วว่าระบบของไทยจะแย่เลยนะเพียงแค่ต้องการจ่ายเงินถ้าจ่ายไหวแล้วก็คุณจะได้รับการดูแลระดับพรีเมียมเลยอันนี้ก็น่าจะหมายถึงโรงพยาบาลเอกชนด้วยเช่นกันนะครับ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ในแง่ของทักษะหมอและเทคโนโลยีเครื่องมือทันสมัยใหม่ใช้กันครบถ้วนนี่สิ่งที่น่าอิจฉาคือคุณสามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายเพื่อเพิ่มความเร็วหรือจะรอฟรีในระบบสาธารณะนั่นคือสิ่งที่คนไทยสามารถเลือกได้นะ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวนั้นคุณสามารถจ่ายกับโรงพยาบาลที่ราคาถูกกว่าได้ บอกได้เลยว่าบริการดีกว่ามากยุโรปหลายประเทศทำไม่ได้หรอกเพราะภาระงบประมาณค่อนข้างสูงแต่ในไทยทำได้ ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าฉันไม่แปลกใจเลยที่ทำไมโรงพยาบาลไทยบางแห่งนั้นดูเหมือนโรงแรมหรูมากๆในอีกมุมนึงนี่คือมองว่าไทยเป็นประเทศที่ดีมากเลยนะเรื่องของการเข้าถึงทางด้านการแพทย์ คือในมุมของชาวตะวันตกที่มาอยู่ไทยรู้สึกว่าไปโรงพยาบาลเหมือนไปโรงแรมหรูทุกครั้งอย่างไงอย่างนั้นเลย ยังจำได้เลยตอนที่เดินเข้าไปในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ตอนนั้นถึงกับถามเพื่อนเลยนะว่าเราหลงลงมาในโรงแรม5ดาวหรืออะไรยังไงคือจะมีล็อบบี้ที่สูงโปร่งมีแม้กระทั่งคาเฟ่แบรนด์ดังร้านอาหารนานาชาติอยู่ในนั้นด้วย โซฟานุ่มนั่งแล้วแทบจะไม่อยากลุก รู้สึกเหมือนอยู่ในล็อบบี้ของ Four Seasons คือมันไม่ใช่โรงพยาบาลแล้ว เทียบกับโรงพยาบาลในโรมที่บางทีพื้นยังลื่นผนังยังมีคราบน้ำรั่วหรือหมอที่ต้องดูแลผู้ป่วย30คนในห้องรอ พูดตรงๆเลยว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลแบบที่เห็นในไทยตอนนั้นนะไทยน่าจะชนะขาดแล้วในเรื่องของภาพลักษณ์และการบริการอย่างไม่ต้องสงสัย ในขณะที่อีกคนนะครับก็เข้ามารีวิวกลายไปไปมาๆกลายเป็นการรีวิวโรงพยาบาลไทยที่นักท่องเที่ยวเขาเจอกันซะแล้วนะฮะ คืออีกความเห็นนะครับก็บอกว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะในกรุงเทพบางโรงพยาบาลให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคลินิกส่วนตัวเหมือนอยู่ในซีรีส์ที่มากกว่าที่จะเป็นสถานพยาบาลธรรมดาแล้ว คือสังเกตว่าทุกคนจะแต่งตัวเรียบร้อยพนักงานต้อนรับยิ้มเหมือนแอร์โฮสเตสสถานที่เงียบสะอาดมีกลิ่นหอมและมีน้ำดื่มแบบเลมอนให้บริการ ขนาดนั้นเลยเหรอ โดยคนนี้นะครับบอกว่าผมยังจำได้เลยว่าแม้แต่ห้องตรวจโรคยังมีเก้าอี้หนังอย่างดี เป็นอย่างนั้นเลย มันไม่ใช่แบบเราไปเพื่อตรวจโรคอยู่ในห้องที่บรรยากาศอึดอัด แต่ในไทยห้องตรวจนี่เป็นห้องตกแต่งหรูๆมีเก้าอี้หนังอย่างที่ผมได้พูดเอาไว้เลย กลับมาที่เฮลซิงกิอันนี้ก็พูดถึงบ้านเขานะครับ ผมยังจำได้เลยว่าเราต้องรอห้องฉุกเฉินที่มีไฟนีออนกระพริบวิบวับแล้วก็เสียงโทรศัพท์สายด่วนดังลั่นมันต่างราวกับฟ้ากับดินเลยทีเดียว ความคิดเห็นถัดมาครับก็บอกว่าโรงพยาบาลในไทยที่ฉันไปนั้นมีน้ำพุด้านหน้ามีพนักงานเปิดประตูให้มีพนักงานต้อนรับอีกทีที่พูดได้3ภาษา มีพื้นหินอ่อนสะท้อนแสงแล้วก็มีเคาน์เตอร์เหมือนแผนกต้อนรับในโรงแรมหรูเป็นแบบนั้นจริงๆฉันถามตัวเองว่าตอนนั้นคือมารักษาหรือมาเช็คอินเนี่ยคือมัน feel เหมือนมาเช็คอินโรงแรมมากเลย ในลอนดอนเองเราต้องรอพบ GP โดยนั่งรออยู่ในเก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงินข้างชายคนหนึ่งที่กำลังไอใส่ทิชชู่เก่าๆพูดตามตรงว่าไทยอาจจะไม่ได้มีระบบประกันสุขภาพครอบคลุมแบบบางประเทศในยุโรป อันนี้คือความเข้าใจของเขานะครับแต่ในแง่ของประสบการณ์ผู้ป่วยมาในฐานะนักท่องเที่ยวนี่คือบอกได้เลยว่าเหนือกว่าแบบไม่ต้องเถียงเลยเดียว แต่ทีนี้นะครับในมุมที่มองต่างนี่ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับอย่างความเห็นนี้ครับเขาบอกว่า ผมไม่เถียงว่าโรงพยาบาลไทยที่หลายๆคนพูดถึงอยู่เนี่ยดูดีกว่าเยอะเลยเมื่อเทียบกับหลายๆเมืองในยุโรปแต่ต้องบอกว่านั่นคือการลงทุนของภาคเอกชนแน่นอนว่าหลายๆประเทศในยุโรปก็มีภาคเอกชนเหมือนกัน แต่ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นภาคเอกชนของไทยได้ทำได้ดีจริงผมเห็นด้วยแล้วก็ไม่ได้เถียงเรื่องนี้นะ แต่ก็ต้องพูดตามตรงว่าในมุมของคนทั่วไปในไทยจริงๆไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใช้บริการโรงพยาบาลในแบบที่นักท่องเที่ยวได้เจอกันที่เห็นตอนไปที่ประเทศไทย คุณไม่คิดเหรอว่าความหรูหราที่คุณเจอนั้นมันคือช่องว่างทางการแพทย์ โรงพยาบาลไทยที่คุณพูดถึงเป็นของทุนใหญ่ แน่นอนว่าคนที่รายได้น้อยลงมาเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้เข้าถึงกัน อย่างระบบของเยอรมนีอาจจะไม่ได้ดูหรูหรานะแต่ก็เป็นสิ่งที่พยายามทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ อย่างเท่าเทียมผมเข้าใจได้ว่าโรงพยาบาลบางแห่งของไทยนั้นทำให้ความรู้สึกเหมือนไปอยู่ในโรงแรมระดับ5ดาว แต่จริงๆคุณต้องอย่าลืมว่าเป้าหมายทางการแพทย์คือการดูแลชีวิตไม่ใช่ความพึงพอใจของลูกค้าเพียงอย่างเดียวโหอันนี้พยายามโต้แย้งนะครับ แต่ว่าในมุมของอีกคนนะเข้ามาตอบกลับก็บอกนะครับว่า คือคุณก็อย่าไปเครียดอะไรมากสิคือผมคิดว่าหลายๆคนแค่ทึ่งที่โรงพยาบาลในประเทศไทย สร้างความตกใจไม่ให้มากกว่าโรงพยาบาลยุโรปได้คือโรงพยาบาลในยุโรปเนี่ยมันดูจืดชืดในแบบที่มันไม่ได้มีอะไรน่าทึ่งแต่อย่างใด แต่พอเป็นประเทศไทยโรงพยาบาลแบบที่หลายๆคนบรรยายเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นผู้เข้ารับบริการทางการแพทย์อย่างเป็นทางการมากๆคือเป็นอะไรที่ดูสะดวกสบายดูแบบน่าทึ่งไปหมดเลยสภาพแวดล้อมดีเนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันส่งผลต่อการฟื้นตัวจริงๆนะคุณอย่าประเมินว่ามันไม่สำคัญ ในช่วงท้ายๆนะครับดูด้านอื่นๆกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะเป็นการพูดถึงโรงพยาบาลกันซะอย่างเดียวนะครับ มีความเห็นในมุมที่พูดถึงระบบขนส่งสาธารณะด้วยเช่นกันนะครับคนนี้มาจากเยอรมนีครับเขาบอกว่า ผมทึ่งกับรถไฟฟ้า BTS MRT มากๆในกรุงเทพมันทั้งสะอาดและก็ดูใหม่อยู่ตลอดสำหรับผมถือว่าราคาถูกมากอยู่นะ กรุงเทพอาจจะมีข้อจำกัดด้านหนึ่งที่ผมเห็นก็คืออาจจะมีรถติดและไร้ระบบผังเมืองที่ดีเพราะว่าผังเมืองค่อนข้างซับซ้อนมากๆในบางจุด แต่เมืองใหม่อย่างในโซนของห้างสรรพสินค้าที่ผมเห็นเปิดใหม่ๆนี่รู้สึกว่ามันเหมือนเข้าเมืองล้ำยุคมากๆเลย บรรยากาศคล้ายกับอยู่ที่ดูไบ มีการวางแผนเมืองให้เชื่อมโยงกับธุรกิจในส่วนของเมืองที่เหมือนกับเป็นอาคารสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆนี่ถือว่าทำได้ดีนะที่น่าตกใจที่สุดก็คือไม่มีพนักงานมาเดินตรวจตั๋วอันนี้ก็หมายถึงบนรถไฟฟ้างั้นเหรอ คือเขาก็บอกว่าเขาทึ่งตรงที่ไม่มีพนักงานตรวจตั๋วเดินวนสุ่มตรวจให้เสียอารมณ์อะไรเลย คือทุกคนใช้บัตรแตะเข้าออกอย่างมีระเบียบอันนี้ผมทึ่งมาก และแอร์นี่เย็นสุดๆในขณะที่รถไฟใต้ดินในเบอร์ลินหน้าร้อนนี่อบเหมือนเตาอบเลย ใครว่าประเทศกำลังพัฒนาจะไม่มีระบบขนส่งที่ดีผมคิดว่าอันนี้น่าจะประเมินไทยผิดไปนะ ผมว่าไทยชนะยุโรปในบางเมืองไปแล้วในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานที่ไม่ต้องมีพนักงานมาเดินตรวจตั๋วเลยคือก็ไม่ต้องเสียอารมณ์คุณก็แค่เข้าไปแล้วก็เดินทางได้แค่นั้นจบตรงนั้น ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับมีคนให้ความเห็นว่า คุณต้องเคยลองสั่งของในประเทศไทยแล้วคุณจะรู้สึกว่านี่คือหนึ่งในส่วนที่ล้ำหน้ากว่าหลายๆประเทศในยุโรป ในไทยจะมีแอปพลิเคชันสำหรับส่งของสั่งของได้อย่างอิสระและแน่นอนว่ามีแต่ของราคาถูกด้วยในมุมของชาวยุโรปที่เดินทางมาไทยนะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเปิดแอปดูจะพบเจอแต่ของราคาถูก คือคุณสามารถสั่งวันนี้และวันถัดมาก็มาส่งที่ที่พักของคุณหรือรับที่ล็อบบี้โรงแรมได้เลยคุณสามารถสั่งมาที่โรงแรมของคุณได้ด้วยนะถ้าคุณจะทำและผมก็ตกใจเกี่ยวกับอีกเรื่องนึงด้วยเช่นกันซึ่งก็มีคนพูดถึงไปแล้วก็คือตลาดสดในเมืองท่องเที่ยวหลายๆแห่งร้านริมทางหลายๆแห่งรับการจ่ายเงินผ่าน QR Code ได้ด้วย แม้แต่แม่ค้าขายน้ำเต้าหู้ตอนเช้า ผมบอกตามตรงนะว่าในหลายๆประเทศที่ผมไปมาในยุโรปบางร้านไม่รับแม้แต่บัตรเครดิตด้วยซ้ำ และขอเป็นเงินสดเท่านั้นแต่ประเทศไทยเร็วมากๆในเรื่องของการไม่ใช้เงินสดโดยเฉพาะถ้าคุณมีบัญชีหรือไม่ก็ดิจิตอลวอลเล็ตหรืออะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้คุณจ่ายเงินได้ บอกได้เลยว่ามันสะดวกในแบบที่ไม่ต้องใช้เงินสดแม้แต่บาทเดียวเลยทีเดียว สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับทั้งหมดคือความเห็นของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าประเทศไทยเจริญไหมนะครับเมื่อเทียบกับยุโรป ซึ่งก็มีมุมมองที่เจาะลึกในบางเรื่องนะครับที่ก็มีคนคอมเมนต์กันเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโรงพยาบาลนะ ท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงในแบบของผมเองนะครับก็สามารถมาติดตามกันต่อได้นะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มีหลากหลายหัวข้อนะครับมาเล่ากันต่อในคลิปหน้าครับ แล้วก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกอากาศร้อนนะครับ แห้งเร็วใส่สบายเนี่ยก็ต้องแบรนด์ไทยสัญชาติไทยเนี่ยนะครับ อยู่ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอ แบบที่ผมใส่อยู่นะฮะ ใส่แล้วดูดีแน่นอนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ